ครับน่าจะได้ซื้อหวยเกษียณกันนะครับในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเตรียมนะครับที่จะออกขายนะครับซึ่งผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหวยเกษียณเนี่ยมีราคาใบละห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ทุกๆสัปดาห์นะครับเมื่อท่านซื้อไปแล้วนะครับท่านจะได้ลุ้นโชคในทุกวันศุกร์นะครับถ้าหากว่าท่านซื้อสัปดาห์นี้ท่านก็ลุ้นโชคนะครับในวันศุกร์ในสัปดาห์เดียวกันนั้นถ้าหากว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้หนึ่งล้านบาทซึ่งมีห้ารางวัลนะครับในแต่ละสัปดาห์และถ้าหากว่าถูกรางวัลที่สองจะมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลนะครับและถ้าหากว่าสัปดาห์นี้ท่านซื้อไปแล้วท่านไม่ถูกสัปดาห์ต่อไปท่านก็ต้องซื้อใหม่นะครับเพราะว่าสลากกชหรือหวยกชหนึ่งใบนั้นมันลุ้นโชคได้แค่งวดเดียวนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดถ้าหากว่าท่านอยากจะลุ้นโชคทุกๆงวดเนี่ยท่านก็จะต้องซื้ออย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ